ลูกศิษย์ในสมเด็จโต ลูกศิษย์ในสมเด็จโต พระธรรมถาวร หรือช่วงจันทโชติ วัดระฆังโฆสิตาราม พระเถระจารย์ยุคเก่า ผู้มีตบะบารมีแก่กล้า ท่านเป็นบุตรนายขำ นางจัน สิงหเสนี เกิดณวันจันทร์ขึ้น3 ค่ำ เดือน 4 ปีเถาะ ตรงกับวันที่ 20 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2386 ที่ตำบลบางระบาด อำเภอตลิ่งชัน จังหวัดธนบุรี มีพี่น้องร่วมบิดามารดากันอีก3 คน คือนางเปลี่ยน นายชิด และนายปลัง บิดามารดามีอาชีพทำสวน เมื่อวัยเด็กท่านเป็นคนขยันขันแข็ง ร่างกายสมบูรณ์ ได้เป็นกำลังช่วยเหลือพ่อแม่ประกอบอาชีพ มีจิตใจไปทางกุศล ไม่ชอบทำเวรทำกรรม ว่านอนสอนง่าย เมื่อมีอายุได้3 ปี นายขำ บิดา ซึ่งเป็นศิษย์ของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี วัดระฆัง สมัยแต่ยังเป็นพระมหาโต ได้นำท่านมาฝากตัวเป็นศิษย์เพื่อศึกษาพระปริยธรรม แต่ครั้งสมเด็จโตยังดำรงตำแหน่งพระธรรมกิติ ทั้งนี้ด้วยเห็นนิสัยบุตรคนนี้ว่าเป็นคนใจบุญใจกุศล สมเด็จโตดูลักษณะท่านแล้วทำนายว่า เด็กคนนี้มีวาสนาทางพระถึงขั้นพระราชาคณะ ฉันยินดีรับอุปถัมภ์ นายขำ บิดาท่านได้ฟังคำทำนาย ก็รู้สึกตื้นตันใจในวาสนาของบุตร นับได้ว่า สมเด็จโตเป็นพระอาจารย์ของบิดาแล้ว ยังได้มาเป็นพระอาจารย์ของท่านอีกชั้นหนึ่ง เป็นกำลังใจให้ท่านเล่าเรียนด้วยความขยันหมั่นเพียร และจิตมุ่งที่จะอุปสมบท การเล่าเรียนของท่าน สมเด็จโตออกปากว่า เจ้าช่วง เอ็งมีสติปัญญา สอนง่ายกว่าเจ้าขำพ่อของเอ็ง สมเด็จโตมีวิชาสิ่งใด ก็ถ่ายทอดให้ท่านด้วยความเอ็นดู ครั้นพออายุครบบวช สมเด็จโตในเวลานั้น ได้รับสมณศักดิ์เป็น สมเด็จพระพุทธาจารย์อเนกสถานปรีชา เป็นอธิบดีสงฆ์วัดระฆัง และเป็นเจ้าคณะใหญ่หอกลาง ได้เรียกนายขำ บิดาท่านมาถามว่า ฉันจะบวชให้เจ้าช่วง เอ็งคิดจะให้บวชที่วัดระฆังนี่ หรือจะเอาไปบวชที่วัดมณฑปในคลองบางระบาดบ้านเอง สำหรับเจ้าช่วงคนนี้ มันจะไปบวชวัดไหน ฉันจะต้องไปนั่งเป็นพระอุปัชฌายะ นี่แสดงให้เห็นว่าท่านได้รับใช้สมเด็จจนสมเด็จเมตตาแก่ท่านเพียงไร ในที่สุดนายขำบิดาท่านก็กราบเรียนว่า ขอให้บวชที่วัดมณฑปเพราะญาติโยมผู้เฒ่าผู้แก่อยู่ใกล้วัดนั้นมาก สมเด็จโตได้ฟังก็ตกลงด้วยความยินดีด้วยท่านจะได้มีโอกาสพบกับชาวบางระบาดตลิ่งชันและโดยเฉพาะท่านสมภารสอนวัดมณฑปก็เป็นศิษย์ของท่านเคยไปรุกขมูลธุดงค์กับสมเด็จโตถึงนครวัดประเทศเขมรส่วนทางด้านพม่าก็ไปถึงพระเจดีย์ชเวดากองนครร่างกุ้ง จัดว่าเป็นศิษย์รุ่นเก่าที่ใกล้ชิดไว้วางใจ ดังนั้นจึงกำหนดงานอุปสมบทณพัทธสีมาวัดมณฑปคลองบางระบาดณวันพุธเดือน 7แรม 10 ค่ำปีชวดตรงกับวันที่ 29 มิถุนายน พุทธศักราช 2407 โดยมีสมเด็จพระพุทธจารย์โตวัดระฆังเป็นพระอุปัชฌายะ พระครูปลัดสุวัฒน์สมณาจารย์เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอธิการสอนวัดมณฑปเป็นพระอนุสาวนาจารย์ได้ฉายาว่าจันทโชติแปลว่าได้ครองผ้าเหลืองมีรัศมีผ่องใสดังแสงจันทร์ สมกับที่ท่านเกิดวันจันทร์โฉมตรูแล้วมาบวชวันพุธ นงเยาว์ตามพระบัญชาของสมเด็จโตพระอุปัชฌายะ ครั้นอุปสมบทแล้วได้ทำอาจาริยวัตรที่วัดมณฑป7 วันก็กลับมาอยู่ที่วัดระฆัง เรียนปริยัติธรรมในสำนักสมเด็จโตพระอุปัชฌายะจนมีความรู้และปฏิบัติเคร่งครัดต่อธรรมวินัยแต่ไม่ได้เข้าแปลเป็นปริญญาหรือท่านจะถือแบบสมเด็จโตกล่าวคือให้มาเทียบปริญญาให้เองก็ยังสืบไม่ได้ความ คนรุ่นเก่าเคยเล่าว่าท่านเก่งทางหนังสือทางเทศสวดมนต์แม่นยำพระปาติโมกข์มหาชาติชาดกเทศนากันโดยซุ้มเสียงไพเราะจับใจมีคนนิยมมานิมนต์ไม่ได้ขาดเรื่องทางเวทมนต์ไม่ต้องบอกก็ได้ว่าเก่งขนาดไหนท่านถ่ายทอดไว้จากสมเด็จโตจนหมดไส้หมดพุงทีเดียว แต่ท่านไม่เคยคุยโอ้อวดแต่อย่างใดความรู้ทางช่างก็ชัดว่าเป็นช่างฝีมือทำงานละเอียดประณีตบรรจง ทางแพทย์แผนโบราณก็เป็นที่พึ่งได้ทั้งชาววัดชาวบ้านเป็นอย่างดี ในงานทำบุญอายุครบ 80 ปีของท่าน เมื่อปีพุทธศักราช 2466 ท่านได้รวบรวมผง108เกสรดอกไม้เศษอาหารที่เหลือจากฉันเอามาสร้างพระผงตามตำราของสมเด็จโตพระอุปัชฌายะของท่าน ปลุกเสกด้วยตนเองถึง7 วัน 7 คืนพระสมเด็จของท่านนั่งสมาธิ3ชั้นหมายถึงชั้นต่ำชั้นกลางชั้นสูงหรือจะเรียกพระรัตนตรัยก็ได้มีประสบการณ์ทางเมตตามหานิยมและแคล้วคลาด ต่อมาในงานทำบุญอายุครบ7รอบ 84 ปี ท่านได้สร้างพระสมเด็จด้วยโลหะทองเหลือง โดยร่วมกับสมเด็จพระพุทธาจารย์ อดีตเจ้าอาวาสวัดระฆัง ปรากฏผลว่า ดีทางคงกระพันชาตรี ขนาดลงน้ำปลิ่งไม่เกาะ เป็นที่นิยมอยู่ในขณะนี้ เจ้าคุณธรรมถาวร ได้อาพาธด้วยโรคชรา กระเสาะกระแสเรื่อยๆมา ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2476 ครั้งถึงวันที่ 17 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2477 อาการกำเริบถึงสุดขีด เหลือความสามารถที่แพทย์จะเยียวยาได้ ได้ถึงมรณภาพโดยอาการสงบเมื่อเวลา 21 นาฬิกาเศษ คำนวณอายุได้ 92 โดยปีพรรษา 70 พรรษา ท่านได้เป็นพระราชาคณะที่พระธรรมถาวรแปลว่า มั่นคงอยู่ในธรรมะ เป็นตำแหน่งที่เหมาะสมกับท่านอย่างยิ่ง ด้วยท่านเป็นพระเถระที่สมบูรณ์ด้วยเถระสมบัติ มั่นคงอยู่ในพรหมจรรย์ เนกขัมมปฏิบัติ จริยวัตรน่าเลื่อมใส ตั้งอยู่ในสมณสังวร เจรจาไพเราะ สุภาพ สงบเสงี่ยม เป็นกันเองแก่คนทั่วไป เคร่งครัดต่อระเบียบแบบแผน ธรรมวินัย อบรมสั่งสอนให้คนชั่ว กลับตัวเป็นคนดี มีตัวอย่างเป็นอันมาก วันหนึ่งวันหนึ่ง ท่านจะต้องนั่งวิปัสสนาธุระไม่น้อยกว่า 3 ชั่วโมง เป็นผู้ไม่ประมาท จึงทำให้มีอายุยืนยาวถึง 92 ปี จัดว่าสมบูรณ์ด้วยคุณวุฒิ วัยวุฒิ ควรค่าแก่การยกย่องสรรเสริญ แม้จะมรณภาพไปนานแล้วก็ตาม ก็ยังเป็นที่กล่าวขวัญตลอดมาจนทุกวันนี้ คาถามหานิยมที่ท่านเจ้าคุณธรรมถาวรใช้เป็นประจำท่องว่า นาสังสิโม สังสิโมนา ถ้าเขาไม่มา เราต้องไปหาเขาเอง คาถาบทนี้ใช้ได้ผลดีจริงๆ จะมัวรออยู่ก็คงไม่ได้พบกัน ท่านเจ้าคุณพระธรรมถาวร